สวัสดีค่ะ วันนี้ซ้อมลำวันที่3แล้วนะคะพี่น้องค่ะ
3 แล้วนะครับ
ซ้อมลำมือที่3แล้ว
นี่ อืม แล้วจั่งใดทีนี้
กำลังจะเข้มข้นกำลังจะลงโตแล้วค่ะพี่น้องค่ะบางคนถามเขามาว่าเอ้าเป็นหยังอันลำเลียงปีนี้คือบ่มีหลุดจักฉากคือบ่มีให้เห็นเรียบร้อยมาเป็นไฮไลท์แน่ซั่นว่า
อ๋อเข้มข้น ถามว่า เออ บ่ บ่ บ่
พี่น้องขาเขาอยาก
เขาบ่ให้ เขาอุบ ๆ ไว้
ให้เซอร์ไพรส์
อุบอิบไว้
อยากให้เซอร์ไพรส์แล้วบัดทีนี้แบบว่า หลายๆอย่างมันบ่ได้ลงโตเนาะมันบ่ได้ลงโตอยากให้เบิ่งความพร้อมหลายๆกว่าดีบ่ดีอาจสิ10มื้อสุดท้ายก็ได้อาจสิมีแบบเล็ดลอดออกมา
เห็นเทื่อเดียว อืมๆ เออ ครับ แม่นบ่ล่ะ มันก็มีสิ
ปีนี้เฮาร่วมมือร่วมใจกันว่า
มีหลุด เออ
อย่าฟ้าวให้หลุดเพราะว่าปีนี้มันเป็นลำเรื่องใหม่พี่น้องขาซุปีมันเป็นลำเรื่องเก่าเนาะ
เออ เออ พี่น้องติดตาม
เออ
อืม
นะครับพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจ
เอ้า
ไปดูหมูปิ้งก่อน
โรงเรียนกิจการพ่อไปไหนเมื่อวานเนี่ย
หืม
พ่อไปไหนเมื่อวานเนี่ย
ว่าน
ไม่มีคนตบมุกให้เลยเมื่อวานเนี่ย
โอ้ ยพ่อผมก็อ่านมื้อเช้านี่ว่าจะหัวอยู่
ทักหาเห็นไหม
ว่าแม่นอันนั้นแหม
บ่แม่น
อะไร
ว่ามาซ้อมตอนคืน
บ่ซ้อม ลิงบ่ บ่แม่นบ่ซ้อมตอนค่ำ
เห็นบ่รักนี้ไปใส่เนาะ
เออ บ่ให้รักหนีไปมาหินขาว แล้วไปหินขาวแล้วก็กลับมาบ้าน
ลงไปหม้อหินขาวใช่พุ่มโอ้โอ้โหหล่อมากเลย
มาหินขาวเนี่ยไป เฮ็ดเขียว
<laughs>
จบละ
นี่หล่อมากโอ้ยละลายแล้ว นะคะนางเอกแจนรัศมีมาถึงแล้วค่ะ
สดชื่นจังเลยค่ะ
สดชื่นเหรอเอาได้นอนเต็มอิ่มไงเพราะว่า
เหรอ
เมื่อวานนี่เมื่อยเห็ดตับสั่ง ห้อนห้องแบบออนแอเลย
นั่นแล้ว นั่นแล้วคนสิมังสิมีไปหนามันก็
โอ้สาธุสาธุสาธุ
ต้องนอนหน่อยเป็นธรรมดาแมน
เมื่อได้กำไรอยู่ มีได้แต่ทุน นี่นางเอกกำลังดูแลความงามของลูกสาวนะคะ
ต่างฉัน
เออ
ผมพยายามยอม
นี่ลูกใครลูกพี่ปีใหม่เหรอ
ผมเกินตัวนะคะ
ก็ต้องอยู่ส่วนกลาง แต่จิตใจ
อ่ะเพ่งครูอัน
ก็ตา
เพ่งครูแม่กำนันพ่อกำนันบอก
เอาเห็นไปยังสนะ
อ๋อโอ้ยหลุดแล้วโอ้ยแม่กำนันพอนะเขาจะว่าโอ้ยยังมีกำนันบอกปฏิว่าโอ้ยตายหลุดแล้วโอ้ย
เออ สารปูตาตัวนี้
หลุดน้อยเดียวไป
สันปูตา
สารตายาย
เป็นอย่างน้องพี่น้องเนาะพี่น้อง
เออตายาย
สารตายายบ่เห็นบ่นี่
สันตายายด้วยนี่
เอา
ครั้งด้วยนี่
ค่ะ
ส่งอ้วนตุ้อ้วนตุ้ยเนาะเจ้าเนาะ
เอาเขาเกิดว่าคนอยู่ดีกินแซ่บ
เอา
ธรรมดาคนที่เป็นเฒ่าแก่แล้วก็
ได้ยินข่าวว่าบัวไปนอก
สิร่ำสิรวย
จ้า
ได้ยินข่าวว่าบัวไปนอก
ไปหนา
เท่าแก่ตามสั่ง
เอาเล่นเล่นแล้วเนี่ย
อันไหน
ส่งอ้วนตุ้อ้วนตุ้ยเนาะเจ้านี่เนาะ
อืมแม่น
ไม่ว่าจังไหนก่อน
ได้ยินข่าวว่าบัวไปนอก
เออเอา
พระเอกนัดแต่มุกด้วยพี่น้องโมเห็นยังแต่ละมือ
อ้วนจังได้ไปเปิด
เอา
พี่บอลพระเอกเล่นมุกดีดี
ร้าน
เอาบัวไปนอกกันก็แต่งไว้ซะเนาะ
เล่นกระซังเล่นกระซังติลินทั้งลางทั้งพ่อเขากับตายนั่นแหละ
เอ ออัน
เอามันคนละแนวกัน
ว่าที่ส่งไปชิงแชมป์ก็ไม่ได้ชิงแชมป์หรอก
อันเล่นอยู่ทางล่างกันจนมาเขาตัน
เออ
เรื่องในบ้านนี้ให้ตัน
ทั้งเสื้อพระเอกตัน
เอามันคนละฟิ
พี่หน่อยก็ต้องเล่นมุกกรุบกริบนะคะ
เดี๋ยวกำล
ว
เออั
งได้แนวอยากเขาอยู่
ยายแล้วมา เอาลองมาได้จ้าลิขสิทธิ์
เอา
เออนี่ เพียงในกระบวนบาทปีนี้ท้าทายบ่ ท้าทายบ่
จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ท่าอยู่
ที่
บริท่ามาในมวย
ท่านี่ท่าอีถือกล้องนี่แหละสินำมันจักบาท
จะฟาตีกันเวสวามาแล้วเนาะ
เฮาตีจั่งใดมาหากัดเราแต่ว่าฮอดได้อัน อิหยังเกาะทางใต้นั่นไหลเรือไหลเรือบัดทางเทิงนั่นตันพะนะ
เออ
อืม
เออ
บอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ทั้งล่างน่ะเล่นจนว่าเขาตันสนองเข้าไปน้องก็บ่ทัน
เออ ทางเทิงเด้
ทั้งเทิงเรียบร้อยโพด
เอาเราก็เล่นเราก็สิพะโว้เพเว้ก็สิ
เขาต้องจีกเด้เพราะว่า
เออ
อุ้ยบ่เบาดอกเดี๋ยวจะโป๊ะ
อื
มันเว้าบ่แรงบ่แรงแล้วต้นน่ะ
ม
เอาค่ะเอา
ไป
บรรยากาศประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะคลิปแรก